ครับมื้อนี้พามาเบิ่งนะครับจุดบั้งไฟ พนมไพร จุดมื้อที่สองนะครับหลังที่มื้อวาน จุดไปบ่เบิดนะครับมันมืดก่อนนะครับมื้อนี้ก็เลย เพิ่นพากันมาจุดอีกนะครับเหลือประมาณสิบกว่าบั้งนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับหลังจากที่ มื้อวานวันที่สิบมื้อจุดบ่ได้ เข้ามาใกล้เลยเพราะว่ารถติดแฮงนะครับก็เลยมาเบิ่ง นะครับเป็นประเพณีที่ ด้วยความเชื่อความศรัทธาของ ชาวพนมไพรและก็ทั่วทุกคนที่นับถือ นะครับ องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับมาร่วมจุดถวายนะครับโดยทีมงานของ ค่ายบั้งไฟต่างๆนะครับรับจุดให้นะครับก็มาเบิ่ง วิถีชีวิตนะครับหมู่บ้านฝนตกแห้งคักพี่น้องนะครับก็เลย จุดบ่เบิดแล้วก็เข้าทางยากมากเลยมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเบิ่งช่วงสุดท้ายนะครับเพิ่นก็จุดให้มันเบิด นะครับจุดบั้งไฟให้เบิดนะครับก็มีแต่บั้งขึ้นงามๆพี่น้องนะครับนะครับก็มีคน มาเบิ่งหลายนะครับมาเบิ่งหลายเลยมีมา นี่ก็ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาหลังจากนี้ก็ทำไร่ทำนานะครับ ก็เบิ่งกันเพลินๆพี่น้องผมก็ถ่ายมาให้เบิ่งประมาณสัก สามสี่ บั้งนะครับสรุปกันไปปีหน้าเจอกันใหม่นะครับนี่เบิ่งพี่น้องทางมีแต่ขี้ตมนะครับเป็นความ นะครับเป็นความสามัคคีความศรัทธาของชาวพนมไพรนะครับเจอกันปีหน้าเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ปล่อยด้วยบั้งสุดท้ายครับสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีครับสามสองหนึ่งไป มันดีดีก็หนึ่งจากค่ายพิกุลทอง ของคุณธนพลขันโมลี จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศบั้งไฟแสนบั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ ขอให้โชคดีครับพี่คุณทองครับ สามสองหนึ่งไป บังสุดท้ายของปีหกแปด พอบ่ให้ล่ำพอบ่ให้ล่ำ พอบ่ให้ล่ำ กับบ่ล่ำนะครับเพราะว่าพอบ่ให้ล่ำ ได้หลายไปไหนต่อ หนึ่งร้อยสิบวินาทีเด้อของนคร